ที่วัดจอมศรีชุมชนศรีฐานในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ทางวัดได้ทำการปิดประตู พร้อมกับติดป้ายข้อความขออภัย เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดรุนแรง ขยายวงกว้าง ทางวัดจอมศรีขอปิดวัดเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระมหาณัฐกิจ อนารโท เจ้าอาวาสวัดจอมศรีกล่าวว่า ทางวัดได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ว่ามีคนในชุมชนบ้านศรีฐาน ซึ่งเป็นชุมชนเดียวกันกับวัด ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งผู้ติดเชื้อคนดังกล่าว ได้มีไทม์ไลน์ว่าได้เข้ามาทำบุญที่วัด ทางวัดจึงได้หารือร่วมกับประธานชุมชน เนื่องจากมีความเป็นห่วงพระภายในวัด และเพื่อเป็นการเฝ้าระวัง จึงได้มีมาตรการต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของโรค เนื่องจากวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน แต่ละวันจะมีบุคคลภายนอกเข้าออกจำนวนมาก ทำให้ยากต่อการควบคุม ซึ่งในระหว่างการปิดวัด ได้มีมาตรการต่างๆ อาทิ งดการออกรับบิณฑบาตเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ในการถวายภัตตาหาร ให้ญาติโยมนำภัตตาหารมาส่งไว้ที่บริเวณศาลาภายในวัด แล้วกลับบ้านทันที แล้วจะมีตัวแทนรับศีลรับพรจัดให้มีอุบาสกอุบาสิกาทำหน้าที่ประกอบอาหารภายในวัด พระสงฆ์แต่ละรูปจะอยู่แต่ภายในกุฏิและออกมาปฏิบัติศาสนกิจด้านนอกตามความจำเป็น รวมทั้งจัดการสำรวจสภาพแวดล้อมภายในวัดตามมาตรฐานของกรมอนามัย
เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตน เกี่ยวกับโรคระบาดโควิดในครั้งครั้งนี้ ในการปฏิบัติตนของทางวัดโดยเฉพาะพระเณรที่อยู่ในวัดจอมศรี บ้านศรีฐาน ก็มีหลักในการปฏิบัติตนแบบง่ายๆว่าพอได้ทราบข่าวว่าทางชุมชน ได้มี เหตุการณ์ ได้รับเชื้อ โควิด และทางวัดก็ได้ปรึกษาหารือประชุมกันกับทางพระเณรและก็รวมทั้งคณะ ยาวัจกรและคณะญาติโยมว่าโดยเฉพาะท่านทางประธานชุมชนก็มีมติร่วมกันว่า ช่วงนี้ ควรงดกิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงเช่นกิจกรรมบิณฑบาต อาจกิจกรรมขึ้นฉันรวมกันที่ศาลาการประเรียน ก็งดกิจกรรมการรับกิจนิมนต์ทั้งหลายทั้งปวงและก็ ในช่วงที่ งดกิจกรรมนี้ทางวัดก็ได้ ปิดวัด หมายความว่า ปิดประตูคือไม่ให้คนข้างนอกเข้ามา เพ่นพ่านข้างในวัดนะ
โดยหลังจากที่ครบกำหนดการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆจนครบ สิบสี่ วันแล้ว ทางวัดได้มีการพูดคุยหารือกับตัวแทนชุมชนอีกครั้ง เพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติในการป้องกันการระบาดของโรค ซึ่งที่ประชุมก็ได้มีมติให้ปิดวัดและงดการบิณฑบาตต่อไปอีก จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ส่วนในกรณีที่มีความจำเป็นต้องเปิดวัด เช่นเมื่อมีผู้เสียชีวิต ก็ต้องมีมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันการระบาดของโรค
อันนี้ทางวัดก็จะมีมาตรการโดยจะปรึกษาหารือกับทางประธานชุมชนว่าเราจะมีวิธีการคัดกรอง และตลอดถึงญาติโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่ทางในชุมชนมาช่วยกันดูแล แต่ว่าจะให้กำชับเป็นกรณีพิเศษว่าหนึ่งรักษาระยะห่างในการนั่งหรือว่าในการประกอบกิจกรรม และก็จะพยายามเซฟเวลาตัวนี้ให้สั้นที่สุด จะไม่ให้ยืดเยื้อ และก็ให้มันกระชับมากที่สุด ให้เร็วที่สุด และก็ให้มันปลอดภัยมากที่สุดในการจัดกิจกรรมงานศพ
การปรับวิถีปฏิบัติภายในวัดในช่วงของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นสิ่งจำเป็น เนื่องจากวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน จึงจำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยที่สาธารณสุขแนะนำไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อให้วัดเป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัย ไม่เป็นแหล่งแพร่เชื้อในชุมชน